โอ้ยท่วมหมดแล้วค่ะ ทั้งบ้านทั้งรถเอาอะไรไม่ทันเลย ฝนก็ตกมาเรื่อยๆ รถตู้ออกไม่ทันสักคันเลยเนี่ย น้ำมาภายในห้านาทีเร็วมาก พิกัดบ้านสูบนะคะ
แล้วตัวถ้าอยู่ข้างล่างไปลงไปน้ำเลยแต่ไม่มาให้เก็บข้องเลย
ตอนนี้พิกัดบ้านสูบน้ำมาเร็วมากฝายขาด ขอความช่วยเหลือด่วนด้วยนะคะ ทั้งบ้านทั้งรถคนติดอยู่ในบ้านเต็มค่ะเพราะว่าน้ำมาภายในสามสิบนาทีเองค่ะเก็บอะไรไม่ทันเลยตอนนี้อยู่ชั้นสองแล้วค่ะแบตก็จะหมด
ก็หน่วยกู้ภัยมาแด้
ใครที่ติดต่อหน่วยกู้ภัยได้ให้มาเข้ามาช่วยบ้านสูบหมู่เก้าด่วนเลยนะคะตอนนี้คนติดอยู่ในบ้านเยอะมากค่ะทุกหลังคา
ปลอดภัยอยู่ที่ใจอยู่หลังคาแล้วนะ
ใครประสานใครประสานที่ ใครประสานไปที่หน่วยกู้ภัยได้นะคะขอความกรุณาติดติดต่อให้หน่อยนะคะ ตอนนี้คนติดอยู่ในบ้านเยอะมากค่ะ
ทางสะพานก็ข้ามมาได้บานก็ถูกยกมันท่วมหมดนะ
น้ำมาเร็วมากค่ะรถตู้อะไรเอามาเอาไม่ทันกำแพงบ้านไปหมดแล้วค่ะตอนนี้ ขอความช่วยเหลือใครก็ได้ค่ะติดต่อกู้ภัยได้ให้ช่วยมาช่วยที่บ้านสูบหมู่เก้าด่วนเลยค่ะแบตจะหมดแล้วนะคะ
ผม
ไม่หยัง
ยังออกกำลังกาย
โอ้สร้างหมันเม เคียงเมี่ยงก็เอายังบ่ได้แล้วตอนเนี้ย ห้องมันซื้อไม่ได้ก็ซื้อเอา เอาตัวเองให้รอดนะก่อนนะ
เออคือคน
น้ำแรงมากค่ะน้ำมาแรงมากไม่ได้ตั้งตัวอะไรเลย สามสิบนาทีท่วมชั้นหนึ่งไปแล้วค่ะเรียบร้อย ตอนนี้ใครประสานหน่วยกู้ภัยได้ให้ติดต่อมาหน่อยนะคะ บ้านสูบหมู่เก้าค่ะนายกจรูญพาณิชย์ คนติดอยู่ในบ้านเยอะมากค่ะตอนนี้
เราเนาะผมว่าก็เรา
ขอความช่วยเหลือมาให้ให้ หน่วยงานไหนก็ได้ค่ะมาเอาคนออกจากออกจากในบ้านก่อนนะคะเพราะว่าบ้านชั้นหนึ่งอะค่ะเขาออกไม่ได้แล้วอะค่ะตอนนี้ ใครที่กำลังดูอยู่ขอความกรุณาประสานงานให้หน่อยนะคะ
ไม่ว่าคือลอย
ติดต่อไปหนึ่งหกหกเก้าลูกหนึ่ง หนึ่งเก้าหนึ่งเนาะ
มาได้นะตัวตัวเข้ามาก็ได้
ไอ้ยังไปเว้าก่อนเข้า
ใครที่กำลังดูอยู่ช่วยประสานงานให้หน่อยนะคะตอนนี้ขอความกรุณามากๆค่ะ คนติดอยู่ในบ้านเยอะมากตอนนี้ขึ้นไม่ได้เลย
เข้ามีเหลียเข้ามีเหลีย
ขีมบานขีมนั้นบเลียยังแล้ว
กำแพงบ้านอย่าพุ่งก็ไปหมดแล้ว
กำแพงบานหัวบานฝ้าบานไปหมดแล้วตอนนี้นะ หน่วยงานไหนก็ได้ค่ะ ใครที่สามารถติดต่อหน่วยงานให้ความช่วยเหลือได้นะคะรีบมาช่วยหน่อยนะคะ ป้าเค้กไปได้ล่ะนั่น
ในบ้านนะ
ป้าเค้กอยู่ในบ้านสันคิม
เจ้าไฟดีนะใต้ไฟดีนะเฮ้ยตั้งไฟดีนะนะเนี่ย
ต้นใดล้มต้นหลังบ้านยี่เอ็มบอก
ฝนก็ตกมาเรื่อยๆบ้านสูบบ้านสูบพิกัดบ้านสูบหมู่เก้าค่ะพิกัดบ้านสูบหมู่เก้าตำบลน้ำสวยค่ะขอความกรุณาหน่วยงานไหนก็ได้ค่ะ รีบมาเอาคนออกจากออกจากภายในบ้านด่วนเลยค่ะตอนนี้
ดีนะเข้าไฟดีนะ
ตอนนี้น้ำมาเร็วมากค่ะสามสิบนาทีนี่ท่วมชั้นหนึ่งไปแล้วนะคะ เนี่ยก่อนละ
เที่ยงทีแล้วเทีย
อีจุลังคาบ้านแอลแล้ว น้ำมาแรงมากค่ะขึ้นเรื่อยๆนะคะไม่มีว่าจะลด
ประตูมันไว้เราบอกน้องลงไปไว้เราบอก
ไม่มีว่าจะหยุดฝนก็มาเรื่อยๆค่ะ ใครสามารถติดต่อหน่วยงานให้ความช่วยเหลือได้ขอความกรุณาติดต่อมาด่วนนะคะตอนนี้ คนติดอยู่ในบ้านที่บ้านที่มีหลังคาชั้นเดียวนะคะ เยอะมาก เข้าปะแนกอยู่ในบ้านบ่เด่นออกมาบ่ได้
บ่
ออกบ่ได้เลย
ไปเอาลูกไปเอาลูก โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
ยิงไปได้เลยนี่คือรายการเขาเดี๋ยวเขาแต่เขาไปกันแค่ ผมจะยิงไปได้ไปไปเลย
ดูบ้านอบตอำนวยสิคะท่วมหมดแล้ว แม่บุ๋มรถตู้คุณหงอีสานก็ท่วมหมดแล้วค่ะ
เรียนไปด้วยป่ะโอ้ เห็นติ๊กก็มีมากี้มาเค้กมันมีกี้มาเค้กบ่ มีกี้มาเค้กได้ไปแล้วบ่ ไม่ไปแล้วที่มาเค้กก็ได้ นี่นะแม่
ขอความช่วยเหลือด้วยนะคะ เอาบุ้มเอ้ยมาเอาลูก มาเอา มาดาเอาไปให้ไอ้บุ้มเอาโทรศัพท์ไปบุ้มมา
ก็เสร็จสิ้นเลยบ่